สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ในวิชาพละ กันนะครับ ก่อนอื่นมาสเตอร์ขอแนะนำตัวก่อนนะครับมาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์อารายุทธนะครับหรือที่เรียกกันว่ามาสเตอร์จ่านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องการเคลื่อนไหวนะครับของร่างกายนะครับการเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ประเภทที่1ก็คือการเคลื่อนไหว ของร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ ส่วนประเภทที่2ก็คือการเคลื่อนไหว ของร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวของร่างกายแบบอยู่กับที่กันนะครับ โดยมาสเตอร์จะให้นักเรียนนะครับดูตามวิดีโอนะครับแล้วให้นักเรียนนะครับนำไปปฏิบัติในเวลาว่าง นะครับขณะที่อยู่กับบ้านนี้นะครับมีท่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
นะครับเด็กๆก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันนะครับเราก็จะทำการ warm up กันก่อนนะครับผมวันนี้ครูเกียงนะครับมีท่า warm ให้เด็กทำตามครับ3ท่านะครับผมท่าที่1นะครับง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะ warm ที่กล้ามเนื้อแขนกันนะครับเด็กๆกางแขนออกครับ เราจะใช้การ หุบแล้วก็เข้าแบบนี้นะครับผมขยับแขนนะครับเข้าออกนะครับ พยายามเหวี่ยงแขนนะครับไปข้างหลังให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็มาแตะด้านหน้านะครับ10 ครั้งนะครับพร้อมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนี่คือท่าที่1ต่อไปท่าที่2นะครับท่าที่2นะครับเราจะใช้การบิดตัว นะครับแบบนี้นะครับผม เด็กๆกางแขนออกครับแยกเท้าพอประมาณนะครับบิดตัวนะครับพร้อมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปท่าที่3นะครับ เราจะ วอร์มนะครับในการก้มจับสลับปลายเท้านะครับผม เด็กๆทุกคนกางแขนออกครับ มือขวานะครับแตะที่เท้าซ้าย มือซ้ายนะครับแตะที่เท้าขวานะครับ10 ครั้งนะครับพร้อมเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากได้ดูวิดีโอแล้วนะครับนักเรียนสามารถปฏิบัติตามกันได้ไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับถ้ายังทำไม่ได้เรายังมีเวลาอยู่ที่บ้านนะครับค่อยๆฝึกไปนะครับเดี๋ยวถ้าโรงเรียนเปิดแล้วนะครับเรามาเจอกันนะครับมาสเตอร์จะทำการ ทบทวนนะครับแล้วก็ฝึกปฏิบัติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ